สวัสดีครับพบกับ OKD Network นะครับวันนี้จะมาทำการแกะกล่องรีวิว เชิงแนะนำตัวอุปกรณ์นะครับ Wi-Fi Solution นะครับซึ่งวันนี้จะเป็นของฝั่ง IP-COM นะครับที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น AP255 นะครับ IP-COM AP255 เป็น Wireless Access Point ที่เป็นแบบ In Wall หรือฝั่งผนังนะครับติดผนังตามห้องพักนะครับก็ตัวนี้สเปคก็คือกระจาย Wi-Fi 2.4 GHz นะครับย่านเดียวนะครับพอร์ต LAN เป็น Fast Ethernet หรือว่าเป็น4/100นั่นเองนะครับ มาดูในกล่องเลยดีกว่านะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมี สกรูยึดนะครับ มีคู่มือนะครับมีแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับในส่วนของสเปคนะครับตัวนี้ปล่อย Wi-Fi 2.4 GHz นะครับมี LAN ให้2ช่องนะครับก็คือจะเป็นง่ายๆคือ in 1 out 1เรามาดูตัวเครื่องจริงๆกัน ประมาณนี้นะครับ in 1 out 1 คืออะไรเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือพอร์ต LAN ขาเข้านะครับถ้าอยู่ด้านหลัง นะครับตัวนี้พอร์ต LAN ตัวนี้ไปรองรับ PoE นะครับ 802.3 AF นะครับ ไม่มีปัญหานะครับใช้กับสวิตช์ PoE ได้ทุกรุ่นอย่างตอนนี้ที่ผมเสียบอยู่ก็เสียบกับสวิตช์ของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับตัวนี้8พอร์ต PoE นะครับเสียบเข้ามาผมเสียบจำลองไว้4ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดู หน้า config กันด้วยนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เข้า1ออก1นะครับเข้าไปไฟเข้าปุ๊บเดี๋ยวนี้ก็จะมีข้างหน้าอีกช่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นพอร์ต X10 นะครับกรณีถ้าเราติดตั้งสมมุติเราเดินสายไปที่ ตัวห้องพักแล้วกันนะครับจะติดเพดานจะติดผนังจะติดฝังวอล์กหรือว่าจะ ติดกาวสองหน้าก็แล้วแต่นะครับได้หมดคือตัวเครื่องมันออกแบบมาให้เป็น in wall นะครับแต่ว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยบางคนก็ คือตัวเนี้ยราคาผมบอกไปก่อนว่านี้ราคามันไม่แพงนะครับราคาถูกเลยแหละแล้วก็ความแรงใช้ได้นะครับก็ เอาไปใช้งานกับกลุ่มที่เป็นห้องพัก หอพักอะไรเงี้ยที่ต้องการกระจาย Wi-Fi ให้มีบริการ service Wi-Fi ฟรีอะไรเงี้ยบางคนเขาก็ไม่ได้แบบตึกเขาปิดไปแล้วอย่างเงี้ยผนังอะไรเจาะไม่ได้เลยเขาก็วางไว้เฉยๆหรือติดกาวสองหน้าก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ความสวยงามของแต่ละท่านนะครับพอสายแลนเข้าไปปุ๊บมีอินเทอร์เน็ตเข้า PoE พร้อมนะครับไฟติดขึ้นมา เห็นไฟไหมฮะอยู่ข้างล่างช่องแลนพอร์ตแลนตรงนี้ก็คือจะเป็นพอร์ต X10 นะครับ มีอินเทอร์เน็ตออกมาด้วยนะครับกรณีถ้า สมมติมีใครต้องการใช้เน็ต เอาโน้ตบุ๊กมาเสียบเอาคอมมาเสียบก็เสียบได้นะครับเอากล้อง IP Camera ที่มีช่องแลนเสียบได้มีเน็ตออกมานะครับตัวนี้ก็ราคามันถูกมากนะครับเป็น solution ที่ผมจะแนะนำนะครับ IP-COM AP255 นะครับสามารถที่จะติดตั้งแบบทั้งได้ทั้งแบบ Stand Alone นะครับก็คือติดเป็นตัวตัวแล้วก็เซต1สมมติ4ตัวอย่างเงี้ยในอาคารสมมุตินะครับเราติดไป4ตัวก็จะเป็น4ชื่อ4 SSID นะครับอันนี้คือ Stand Alone หรือว่าเราจะทำการ merge เข้ากับตัว controller นะครับก็คือที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นรุ่นนี้นะครับเป็น IP-COM AC1000 นะครับ ผมลองยกดูนะครับหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ IP-COM AC1000 เป็นตัว controller นะครับ หน้าที่ของเขาก็คือ จะ ทำโรมมิ่งสัญญาณของตัว Wi-Fi นะครับของ Access Point ทุกตัวเนี่ยให้ เป็นชื่อเดียวกัน SSID เดียวกัน รหัส Wi-Fi เดียวกันนะครับ เวลาเดินไปไหนมันก็จะไม่หลุด เดี๋ยวเรามาดูหน้า config กันนะครับ ตัวนี้สามารถ control ผ่านหน้าเบราว์เซอร์นะครับ ผ่านหน้าเบราว์เซอร์ได้นะครับ ผมมีการเชื่อมต่อเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ผมตั้งชื่อนี้นะ IP-COM Wi-Fi Test เป็นชื่อเดียวเลยนะครับ เวลาที่จะ config นะครับ ก็ ผ่านหน้าเบราว์เซอร์นะครับ ผ่าน IP นี่ ผม มีการ setting ไว้แล้วนะครับ ก็เป็นเบอร์นี้นะครับ เซตไปเบอร์ 10นะครับ เนี่ยก็จะขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ ซูมเข้าไปหน่อย เนี่ย ผ่านหน้าเบราว์เซอร์นะครับทำได้ทั้งบนโทรศัพท์ทั้งบนคอมพิวเตอร์นะครับ ได้หมด ผมก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ อันนี้เราเข้าหน้า controller แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย มันก็จะขึ้นมานะครับ Access Point ผม 4 ตัวขึ้นมาหมดเลยนะครับ ผมเสียบไว้4ตัว เนี่ยมันก็ที่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะให้ทุก Access Point ในระบบเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นชื่อเดียวกันได้ทำ roaming ได้นะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ผ่านส่วนกลาง ก็คือเข้าไปที่ controller แล้วเราจะเปลี่ยนค่าเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรหัสผ่านอะไรเงี้ยเราทำทีเดียวนะครับ ไม่ต้องมาทำ4ตัว 4 ครั้ง หรือว่าถ้ามีในอาคารเราติด10 ตัวอย่างเงี้ย การที่เราจะไปนั่งเปลี่ยนทุกตัวเนี่ยมันก็ใช้เวลานะครับทำได้แต่ว่าใช้เวลาเยอะนะครับ ก็จะมี controller ตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็อีกทีนึงนะครับ คนที่จะใช้ solution แบบนี้นะครับ คือใครนะครับ จริงๆมันได้หมดแหละ ถ้าผมมองแล้ว กลุ่มที่หลักๆเลยนะครับ ก็คงจะต้องเป็นเหมือนกับเป็น Wi-Fi บ้านพักอาศัย เป็น Wi-Fi สำหรับรีสอร์ทเล็กๆ ห้องพักเล็กๆ ที่ไม่ต้องการ speed ความเร็วอะไรสูงมาก เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกครับ มันเป็น 2.4 GHz นะครับ speed test ที่ผม test ได้ก็ประมาณ 60-70 เมกะบิตนะครับ เต็มที่ละในที่โล่งๆนะครับ ก็ถ้าใช้งาน service Wi-Fi ฟรีทั่วไปเนี่ยมันก็เพียงพออยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นงานกล้องวงจรปิดก็เพียงพอนะครับ ตัวนี้นอกจากทำเป็นโหมด Access Point แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ทำเป็นโหมด Repeater นะครับ ก็คือรับแล้วส่งต่อได้ด้วย คือโหมดทำได้ แต่ว่าข้อจำกัดก็คือตัวเนี้ยในแพ็กเกจเนี่ย ดูนะครับเขาจะมีให้แค่ตัวเครื่องอย่างเดียวเลย นะครับตัวเครื่องอย่างเดียวเลยเขาจะไม่มีแหล่ง power จ่ายไฟมาให้คือคุณต้องอาศัย เนี่ย power PoE switch อย่างนี้หรือว่าเป็นพวก PoE injector ที่เป็นตัว 1 ต่อ 1ทำได้แต่ว่าต้องมีในส่วนที่เป็น injector เพิ่มเข้ามาเสริมถึงจะทำ repeater ได้นะครับทำ repeater หรือว่าทำเป็น client ก็ได้คือรับ Wi-Fi มาแล้วก็ปล่อย LAN เข้ากับอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็นเครื่องบันทึก DVR อะไรว่าไปนะครับเพื่อรับ Wi-Fi มาแล้วลงเป็นสายแลนนะครับก็ทำได้เหมือนกัน นะครับตัวนี้ราคานะครับถูกมากนะครับประกัน 1 ปีนะครับ IP-COM AP255 นะครับ ราคาผมแปะไว้ในโพสต์นะครับสามารถใช้ร่วมกันกับ controller นะครับตัวรุ่น AC1000 นะครับของตัว IP-COM เองนะครับข้ามยี่ห้อไม่ได้นะครับ ต้องเป็นยี่ห้อใครยี่ห้อมันนะครับแล้วก็แต่ส่วนสวิตช์ PoE อันนี้เราสามารถที่จะใช้แบรนด์อื่นได้ นะครับอย่างที่ผมเสียบอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ แบรนด์ตัว T นะครับแล้วก็ จะแบรนด์ของเขาเองก็ได้นะครับได้หมดเพราะว่ามันว่าด้วยเรื่องมาตรฐาน 802.3 AF ก็คือรองรับได้หมดนะครับก็ระบบพวกนี้ก็คืออย่างเช่นเคยคือสามารถที่จะเซตผ่านทางผมไปได้เลยนะครับทาง OKD Network ก็จะจัดการเซตให้ไปถึงลูกค้าก็เอาติดตั้งขึ้นใช้งานได้ทันทีนะครับ ขอให้โทรมาคุยกันก่อนนะครับว่าโจทย์ ความต้องการของแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราจะออกแบบ สิ่งที่เหมาะสมให้นะครับ ที่ราคาไม่แตะต้องได้ที่แตะต้องได้นะครับแล้วก็มาคุยกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ IP-COM AP255 Solution ที่เป็นMesh Wi-Fi Roaming นะครับ สามารถที่จะ roaming กันได้สัญญาณทั้งตึกเลยนะครับเป็นชื่อเดียวกันนะครับก็ฝากไว้ ประมาณนี้ครับ